สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ต้นสตางค์นะคะที่เรียกเพี้ยนมาจากต้นกระตังใบอะค่ะด้วยความชื่อเป็นสตางค์นะคะก็จัดอยู่ในประเภทไม้ที่เป็นมงคลนะคะส่วนใหญ่ก็จะนำมาปลูกประดับไว้ที่บริเวณหน้าบ้านนะคะเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยในเรื่องของชื่อที่เป็นสิริมงคลนะคะจะได้มีสตางค์ไหลเวียนเข้ามาในบ้านเยอะๆนะคะแต่จริงๆแล้วต้นนี้ชื่อจริงๆเขาก็คือต้นกระตังใบอะค่ะ กระตังใบนะคะจัดเป็นพันไม้พุ่มขนาดย่อมหรือไม้ต้นขนาดเล็กอะค่ะ มีความสูงได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตรนะคะ แตกกิ่งก้านตั้งแต่โคนต้นลำลำต้นค่อนข้างเกลี้ยงหรือปกคลุมด้วยขนสั้นๆนะคะ ต้นจะฉ่ำน้ำนะคะ ตามต้นแล้วก็ตามกิ่งอ่อนมีขนขึ้นปกคลุมอะค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดแล้วก็แยกหน่อนะคะ เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนปนทรายค่ะ ชอบแสงแดดรำไรใต้ร่มไม้ใหญ่นะคะ มีเขตกระจายพันธุ์ในอินเดียเนปาลพม่า บังคลาเทศ ภูมิภาคอินโดจีน ภูมิภาคมาเลเซียไปจนถึงออสเตรเลียและก็ฟิจิอะค่ะ ส่วนในประเทศไทยนั้นนะคะ พบกระจายพันธุ์อยู่ทั่วทุกภาคอะค่ะ โดยมักจะพบขึ้นตามป่าดิบนะคะ ป่าดิบป่าผลัดใบแล้วก็ตามป่าเต็งรังนะคะ บนพื้นที่ตั้งแต่ระดับน้ำทะเล จนถึงที่ความสูงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรนะคะ ดอกกระตังใบนะคะ ออกดอกเป็นช่อใหญ่ตั้งขึ้นนะคะ โดยจะออกตามซอกใบหรือตรงเรือนยอดของกิ่งอะค่ะ ก้านจะชูช่อดอกยาวนะคะ ตั้งแต่ช่อดอกมีดอกย่อยจำนวนมากอะค่ะ ดอกย่อยจะมีขนาดเล็กนะคะ เป็นสีขาวอมเขียว ขาวอมเหลือง หรือสีเขียวอ่อนนะคะ ดอกตูมเป็นรูปทรงสีแดงเข้มนะคะ เมื่อดอกบานก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวออกดอกในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมอะค่ะ ลูกของกระตังใบนะคะ จะมีลูกเป็นรูปทรงกลมๆอะค่ะหรือกลมแป้นนะคะ ลูกอ่อนจะเป็นสีเขียวนะคะ เมื่อแก่จัดจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มจนถึงสีดำอะค่ะ ผิวของลูกจะมีเนื้อนุ่มนะคะ ภายในลูกก็จะมีเมล็ดเป็นลักษณะรูปไข่อะค่ะ จะออกลูกในช่วงเดือนประมาณกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมอะค่ะ สรรพคุณทางสมุนไพรของกระตังใบนะคะ หมอยาพื้นบ้านจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เขาจะใช้รากฝนกับเหล้าทารักษาแผลไฟไหม้หรือน้ำร้อนลวกอะค่ะ ตำรายาไทยนะคะจะใช้รากนะคะ ต้มกินเป็นยาแก้ปวดท้อง ท้องเสีย แก้บิดแล้วก็ขับเหงื่อค่ะ แล้วก็จะเป็นยาเย็นนะคะ แก้อาการกระหายน้ำ แก้ไข้ ไข้รากสาดแล้วก็แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ แก้คลั่นเนื้อคลั่นตัวดับร้อนนะคะ เมื่อเรานำรากมาผสมกับสมุนไพรอื่นๆนะคะ ต้มน้ำดื่มวันละสามครั้งนะคะ จน ยาหมดรสฝาดนะคะ แก้ตกขาว มะเร็งลำไส้ มะเร็งมดลูกนะคะ สำหรับใบก็ใช้ย่างไฟให้เกรียม ใช้พอกศีรษะ แก้วิงเวียนมึนงงนะคะ หรือจะตำมาเป็นยาพอกแก้ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ แล้วก็แก้ผื่นคันตามผิวหนังนะคะ น้ำยางของกระตังใบจากใบอ่อนนะคะ กินเป็นยาช่วยย่อยนะคะ หรือว่าทั้งต้นเลยผสมกับสมุนไพรอื่นต้มน้ำดื่ม รักษามะเร็งเต้านมได้อีกด้วยค่ะ ขอย้ำถึงประโยชน์ของกระตังใบอีกครั้งนะคะ ลูกสุกจะใช้กินได้อะค่ะ และใช้เป็นเหยื่อสำหรับตกปลาได้อีกด้วยนะคะ ชาวกะเหรี่ยงแดงก็จะใช้นำมาต้มให้หมูกินนะคะ ใบอ่อนยอดอ่อนก็จะใช้เป็นผักสดกินร่วมกับน้ำพริก โดยมากก็จะมีรสฝาดๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีการใช้รากของต้นกระตังใบนำมาตำใส่แผลที่มีหนองของวัวควายแล้วก็ช้างอีกด้วยอะค่ะ สำหรับชื่อท้องถิ่นอื่นๆนะคะ นครราชสีมาเรียกว่าขี้หมาเปียกอะค่ะ อุบลราชธานีก็จะเรียกว่าตั้งไก่ สำหรับจังหวัดตราดก็จะเรียกว่าขนางใบ กรุงเทพจันทบุรีเชียงใหม่ก็จะเรียกกระตังใบนะคะ ช้างเขิงดังหวายก็คือนราธิวาสใช้เรียกนะคะ จังหวัดตรังเรียกว่าบางยายต้น บางยะบางบายต้นนะคะ ตองจ้วม ตองต้อม ภาคเหนือจะใช้เรียกชื่อนี้นะคะ สำหรับไทยใหญ่ก็จะเรียกว่าไม้ชักป้าน เมโดนเหมาะกะเหรี่ยงแดงใช้เรียกนะคะ เงี้ยวจะเรียกว่าช้างเขิง เมี่ยนจะเรียกว่าต้มแหย่แงง ม้งก็จะเรียกช้างเขิงนะคะ หรือว่าจะมีชื่อว่ากระตังใบเรือง สำหรับชื่อว่าต้นสตางค์ก็จะเรียกเพี้ยนกันมา แล้วก็เลยนิยมนำมาปลูกไว้ประดับภายในสวนนะคะ หรือว่าบริเวณหน้าบ้านนะคะ ด้วยเวลาเจริญเติบโตออกมาแล้วก็จะมีดอกมีผล ซึ่งจะดูสวยงามนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านก็เป็นไม้ประดับได้เหมือนกันนะคะ มีความสุขในทุกๆวันและก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ